นะครับ เดี๋ยวผมจะออกจาก พญาเต่างอยนะครับ จะไปที่พระธาตุเต่างอยนะ ที่จริงนะครับ มันเดิน ข้ามสะพานแขวนไปก็ได้นะ แต่ว่าผมขี้เกียจกลับไปกลับมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถไปแล้วกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไปเลยนะครับ มันอยู่ใกล้นี่เองนะ เดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปเป็น อีกคลิปหนึ่งนะครับ ผม แยกกันจากกับพญาเต่างอยนะ เพราะว่า คลิปเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ ผมเพื่อนๆก็ จะรำคาญนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอคนละแชร์ ขอคนละ ไลค์ขอคนละคอมเมนต์นะครับ ขอคนละติดตามแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาหนุ่มนะครับ ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับเมื่อว่าแต่ละคอนเทนต์แต่ละคลิปนะครับ กว่าจะทำออกมาได้นี่โอ้โหเล่นเหนื่อยเลยนะครับ ผม กว่าจะถ่ายกว่าจะตัดต่อนะครับ กว่าจะคิดคอนเทนต์ นะครับ มันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่เนาะมีค่าน้ำมูกน้ำมันค่ากินค่าอยู่นะครับ ผมอันนี้คือผมไม่ ได้ร้องเรียนเรียกร้องอะไรจาก เพื่อนๆนะครับ ผมพูดให้ฟังนะ คือใครคิดที่อยากจะทำ YouTube นะครับ ผม มันก็ ต้องอันดับแรกเลยนะครับต้องมีใจรักนะ มีใจรักนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะขับรถไปนะ มีใจรักแล้วก็ คิดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ ไม่ย่อท้อนะ บางทีนะครับ ทำไป5 6 10 70 คลิปนะครับ ไม่มีคนดูนะครับ ผมอาจจะท้อนะครับ ผมก็เคยท้อนะ เมื่อก่อนมันจะท้อมากเลยนะครับ ไม่มีคนดูนะครับ ไม่มีใครมาคอมเมนต์นะครับ ผม นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมก็ทำเรื่อยๆนะ ทำคลิปลงคลิปไป วันละคลิปนะครับ ผมก็จะลงไปเรื่อยๆตัดต่อแล้วก็ลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ผม เดี๋ยววันใดวันหนึ่งนะครับ โชคมันอาจจะเข้าข้างเราก็ได้นะครับ อาจจะมีคนติดตามเรานะครับ มีคนดูเราก็ได้นะครับ ผมขอให้เพื่อนขยันนะครับ ขยันออกมาทำคลิปนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราชอบก่อนนะครับคอนเทนต์แรกเลยที่เราชอบก่อนนะครับ สิ่งที่เราชอบนะครับ ผมชอบแนวนี้นะตาหนุ่มชอบ ขับรถพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับผมก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไปเที่ยวนี่แหละนะครับ แล้วก็ ที่บ้านผม แฟนผมนะครับ แล้วก็ชอบสั่งของออนไลน์มานะครับก็เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับ ก็ได้คอนเทนต์แล้วนะครับ เพราะยังไงเราก็สั่งของออนไลน์มาอยู่แล้วนะครับ ก็แกะกล่องแล้วรีวิว บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ เนาะอาจจะคลิปรีวิวผมก็รีวิวไว้แล้วหลายคลิปนะครับ ผม ครับจะถึงแล้วนะครับ จะถึงแล้วนี่ใกล้ๆนี้นะครับจะถึงแล้ว มันเป็นพระธาตุเต่างอยนะครับผมคล้ายๆกับเขาจำลองมาจากพระธาตุพนมนะครับนี่นะครับถึงแล้ว นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นวัดศิริมังคละหรือมังคละเต่างอยนะครับ มันจะมีองค์พระธาตุด้วยที่เขาจำลององค์พระธาตุด้วยนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดศิริมังคละเต่างอยนะครับผม นะครับที่จริงมันก็เดินข้ามสะพานแขวนมาก็ได้นะครับแต่ว่า ผมไม่อยากกลับไปกลับมานะครับผมก็เลยขับรถมาแล้วกันเพราะมันอยู่ใกล้ๆนะครับอ้อมมานะครับเหมือนเส้นทางที่ผม นำพามาเมื่อกี้นะครับที่ถ่ายคลิปมานะครับผมอันนี้ก็มีอันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับอันนี้คือพระธาตุเต่างอยนะครับผม มีพญานาคพ่นน้ำด้วยนะครับผม นะครับอันนี้คือบริเวณทางเข้านะข้างหลังนี้เขาก็จะจำลองนะครับเป็นพระธาตุเหมือนกับพระธาตุพนมนะครับผม เขาเปิดให้เข้าไปด้วยนะ เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆนะครับเข้าไปในองค์พระธาตุนะครับผมว่า ข้างในนะครับมันมีอะไรนะวันนี้แดดค่อนข้างจะจัดนิดนึงนะครับผม นะครับนี่นะครับคือเดี๋ยวผมจะเดินให้ดูรอบๆก่อนนะ นี่คือองค์พระธาตุนะครับนี่คือองค์พระธาตุนะ นะครับผมไม่รู้ว่าข้างในมันมี พระพุทธรูปมีอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็มาครั้งแรกนะครับผม นะครับ นี่คือองค์พระธาตุนะครับ นะครับ นี่เขาก็บูรณะอยู่นะครับ นะครับ มีเสียง กระดิ่งติ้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 งนะครับที่มันอยู่บนยอดนะครับ ยอดองค์พระธาตุนะ ครับ นะครับอันนี้คือเดินรอบองค์พระธาตุแล้วนะ อันนี้ประวัติผมก็มีนะครับประวัติผมก็มีนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นประวัติให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับผม ผมขอตัดออกเป็น2คลิปนะ ตัดออกเป็น2คลิปนะครับระหว่างคลิปที่ พญาเต่างอยกับ องค์พระธาตุเต่างอยนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินเข้าไปข้างในองค์พระธาตุนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในหาองค์พระธาตุนะครับ ต้องถอดรองเท้านะครับผม อันนี้คือองค์พระธาตุนะ ผมเดินเข้ามาอยู่บริเวณองค์พระธาตุแล้วนะครับผม อันนี้คือบริเวณในองค์พระธาตุนะครับผม
เป็นเพียงเขาจับเป็นขายได้ค่ะนะ เข้ามาดูสวยค่ะ
อันนี้คือประวัตินะครับ ประวัติวัดศิระมังคละเต่างอยนะครับ และ ปู่ตากุดนางแซงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือภายในองค์พระธาตุนะครับ
แล้วก็มาไหว้พระก็เป็นธรรมดา โอ้ยแต่โลกเป็นรูปคนที่ตาม เขานั่งลง
อันนี้คือประวัติพระธาตุเจดีย์นะครับ กัสสปะชยมงคลนะครับ อันนี้คือประวัติพญาเต่างอยนะครับ
ไม่มีเขาไม่ได้เขียนไป
ขอเจริญพรญาติ พลังร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลนานเทอญ
บัดนี้ สังขาราเผาเพื่อนละหมุนเวียนบ่คงที่ มีกับทุกข์ก็ได้เป็นคนในกระบังนี้ นะ สัตว์ในโลกมนุษย์นี้มี เกิดแก่เจ็บตายย่อมสลายไปตามกาลละบ่จีรังทั้งสิ้น แล้ว ละคุณพ่อผู้ใจดี คุณแม่ผู้ใจดีพอได้ยินเสียงเอิญขึ้นมาท่านปากกาดเปล่าใจใสเก้าสะอาดเอี่ยงปานแก้วด้วยมัน นะ โอ้ยเงินทุกบาทขอเก้าที่ได้มารวมโมทนา สาธุสายอมือใส่เสียนละเพียนน้อม ลำศรัทธาดีที่เพียงความภาษาตั้ง ล้นหลังผ้าลังบุญโน ส่วนนี้ทวีเพิ่มและเติมเติม สาธุเด้อขอให้ได้บุญนะเติมเพิ่มเติมทรงทรงโจทย์เจ้าดินแดนในบ้านไทยมังมีสีเกียง
เดินออกมา จากบริเวณองค์พระธาตุแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู มีพ่อปู่ ศาลพ่อปู่ กัลสบายเหรอครับ ขอโทษนะครับที่ออกเสียงผิดนะครับ พ่อปู่กัดสบายหรือเปล่าครับผม นะ ครับ ว่าจะ เป็นประมาณไหนพ่อปู่กัดสบาย นี่นะครับ สังเกตว่าถวายน้ำแดงกันเยอะมากเลยนะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ข้างๆกับพระธาตุนะครับผม ศาลพ่อปู่กัดสบายนะครับ ถ้าผมออกเสียงผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นศาลนะครับศาลพ่อปู่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พระธาตุเต่างอยนะครับ ผม หลังพญาเต่างอยนะครับ จะมีองค์พระธาตุอยู่นะครับ วันนี้ก็นะครับมาเที่ยวนะครับพามาวัดนะครับ มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวัดนะครับ วัดดังๆที่อยู่ในจังหวัดสกลนครนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ตาหนุ่มด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม